ไม้กัน ฝนก็จะตกแล้วนะคะทุกคน ยุงก็เลยเยอะหน่อย เยอะมากๆ เลย ตอนแรกจะมาดูเห็ดค่ะ เห็ดมันเกิดอยู่ประมาณสองดอก แล้วก็เลยเอาใบไม้อะค่ะ เอาปกไว้ แล้วทีนี้ก็เน่าแล้วค่ะทุกคน ไม่มีใครเอาไปกินเลยเนาะ ถ้าช่วงไหนที่แบบว่าไอ้หน่อไม้ไม่ค่อยมีอ่ะ คนเขาจะอยากมากเลยนะทุกคน อยากกินมาก ป่ะพี่ มันร้อน <laughs> เอาอีกสิ เดี๋ยวจะถ่ายให้ ยืนปะล่ะในป่าหน่อไม้ โห ทุกคน เยอะมากเลยค่ะ ดู ดู นี่ค่ะทุกคน ดูหน่อไม้ค่ะ หาเลาะเห็ดแหละตอนแรกอะ พี่โก้เรียกแล้ว ดู น้องวัว มาถ่ายวัวนี่แหละค่ะทุกคน ช่วงนี้หน้าฝนนะคะทุกคน มันรกมากเลยป่า ฝนก็ไม่ค่อยอยากเข้ามาตรงนี้นะคะทุกคน รกมากเลยค่ะ พี่โก้ก็เรียกแล้วค่ะทุกคน มีน้องวัวด้วย ทำอะไรกันล่ะคะน้องวัว <laughs> พี่โก้เรียกขับกลับค่ะ พามาดูป่าค่ะทุกคน อันนี้อะไรนะพี่ ไอ้ต้นขี้เหล็กเนาะ อันนี้ขี้เหล็กนะคะทุกคน โอ้โห
สวัสดีค่ะ อื้อหือ น่ารักจังเลย ดู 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 หล่อจังเลย หล่อจังเลยนะคะ
ไป พี่โก้ก็เรียกเรียก เออ อยู่นั่นแหละ จ๊ะเอ๋ ถ่ายรูปหน่อย ชื่ออะไร ชื่ออะไรเอ่ย <laughs> สวยจังเลยนะ สวยจังเลย ไปละ มาดูทุกคน ต้นไม้ขึ้นเยอะมากแบบสูงมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกแล้วแบบ มันจะรกนิดนึงนะคะ ทุกคน ไม่เหมือนหน้าแล้งอะค่ะ หน้าแล้งอะป่ามันจะแบบสะอาดเรียบร้อยฝนชอบเข้ามา อันนี้ไม่อยากเข้า จริงๆน่าจะมีเห็ดเผาะด้วยเนาะ แบบดินแบบเนี้ย นี่ค่ะ ดินแบบนี้น่าจะมีเห็ดเผาะขึ้นหน่อยเนาะ อันนี้แบบไม่มี ดูพี่โก้เรียกซะ พี่โก้เรียกค่ะปะ พี่ ป้าย สวยๆค่ะ โอเค ไป โอเคนะคะทุกคน กลับกันค่ะทุกคน พามาดูป่า ป่าในกลางหมู่บ้านค่ะ ไม่ได้ไปไกล ไปได้เท่านี้ค่ะทุกคน ไปไกลไม่ได้ค่ะทุกคน เป็นห่วงลูกเหมียว อ่ะ ดูขนาดลูกหมายังเรียกแม่อยู่นั่นน่ะ ทุกคน โอเคนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน ทุกคนมาดูหน่อไม้ โอ้โห เขาเรียกว่าหน่อไม้ไผ่บ้านนะคะทุกคน หน่อไม้ไผ่บ้าน